ฮัลโหลสวัสดีค่ะแอนนี่พูดค่ะว่าไงทำธุรกิจอะไรอ่ะที่ไหนอ่ะนี่ไงอยู่ที่นี่ไงใช่วเวลาแล้ที่นี่ไงโอเคจัดไปเดี๋ยวๆๆเจอกัอนโอเคโอเคไหนอ่ะไปทางไหนโชคดีทางไหนวะเดี๋ยวร่างยานแป๊บ สัมผัสได้ทางน้น้นเก๊กอะไปอะไรกันเลยเนี่ยเฮ้ยทีมนเราอะเจ๊ที่ว่าคนเจ้าของร้านต้องขาวมากแล้วก็เพราะอะไรเพราะอะไรกินพี่ฮัลโหลอันเน่เจอแล้วค่ะวันนี้ค่ะใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่อะไรคะ งงดีงงงงเหมือนกันโอเคเราเจอผู้โชคดีแล้วค่ะตอนนี้แับแรกแนะนําตัวหน่อยค่ะชื่อพัจอจารัดค่ะรู้สึกยังไงคะได้เป็นผู้โชคดีดีใจค่ะตื่นเต้นก็ไม่คิดว่าจะได้รู้ได้ไงคะว่าช่วงนี้มีการเล่นเกมนี้เกิดขึ้นก็คือติดตามเพจของน้อง ค่ะหยุดแล้วแล้วก็วันหนึ่งเห็นมันเด้งขึ้นมาหน้าเฟซนะคะว่ามีกิจกรรมให้ร่วม<ช>ค่ะก็เลยลองส่งรูปรีวิวไปดูะค่ะแล้วก็จะได้เพื่นดีแบบนี้อย่างนี้ก็แสดงว่าได้ใช้เองด้วยใช่ไหมคะใชเอง ตัวไหนเป็นพิเศษคะ่ะชอบชดดค,ะคะรคีมกันแดดค่ะทำไมอะคะเพราะว่าครีมกันแดดเซ t ฟูตี้นะคะใช้ดีมากเลยเียนไปกระผิวเลยคะ่ะแล้วก็อไม่วอกมากจนเกินไปกันแดดดีมากคะ่ะโอเคอเค,ค่ะเวลาที่คนรอคอยเรามาแจกกันเลยค่ะอ้าวก่อนจบคลิปนะคะเราต้องถามให้พี่น้องฝากถึงทุกคนในเรื่องของการดูแลผิวพรรณนิดนึงค่ะจะแนะนําเรื่องการ ซีซีครีมค่ะมากวรจะสงสัยว่าทำไมซีซีครีมตอนนี้ถ้าเกิดเลือกใช้แล้วมันจะวอกมีตัวอื่นมาเสริมไหมเพื่อให้หน้าเงาอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีซีครีมตัวใหม่ที่พี่น้องจะแนะนำคือเป็นซีซีครีมสเปลก็คือมันจะปรับตามสภาพผิวหน้าเราผิวขาวผิวดำอยู่สองสีสามารถใช้ได้ในได้ในหลอดเดียวเลยก็คือเป็นซีซีครีมสเปลมีเอสพีเอบแล้วอกว่าเนียนแล้วก็ไม่มันติดหน้าทั้งวัน กันแดดที่ด้วยนะคะยังไงนะคะคลิปนี้เราก็ไปกันได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ที 1, ่สำคัญคือเจอผู้โชคดีได้ด้วยตัวเองยังไงนะคะก็ติดตามในเทปต่อไปนะคะว่าเราจะไปจไไแจกกันที่ไหนแจกก็ใครอะไรยังไงนะคะติดตามกันเทปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้ง3าคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไปชอปปิ้งต่อลวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบายบาย